นะครับคาบนี้ก็จะเป็นคาบสุดท้ายนะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับค22102นะครับทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรในวันนี้นะครับเรียนเรื่องเกี่ยวกับการนำนะครับการแยกตัวประกอบนะครับแยกตัวประกอบไปใช้นะครับไปใช้ประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องต่างๆนะครับในเรื่องต่างๆเรื่องแรกที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้ก็คือการแก้สมการกำลังสองก็คือเอาการแยกตัวประกอบนะครับไปใช้ในการแก้สมการกำลังสองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนกันเนาะอันที่2ก็คือการคิดเลขเยอะๆที่มันอยู่ในรูปของกำลังสองแล้วลบกันนะครับโอเคเนาะมี2เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ทีนี้ ข้อที่1 4x กำลังสองบวก 12x นะครับบวก 12x นะครับ บวก 12x โอเคเนาะ บวก 12x ทีนี้เท่ากับ0มันต้องเป็นสมการเท่ากับ0นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกเราจะต้องแยกตัวประกอบก่อนนะครับแยกตัวประกอบก่อน เราใช้วิธีการแยกตัวประกอบแบบไหนถ้าเป็น2ตัวแบบนี้แล้วตัวหนึ่งเป็นกำลัง2ตัวนี้เป็นกำลัง1นะครับหรือว่ามันเป็น2พจน์แบบนี้นะครับเราใช้วิธีอะไรในการแยกตัวประกอบให้เหมาะสมเราใช้วิธีการดึงตัวร่วมนั่นเองเนาะแบบนี้ วิธีการดึงตัวร่วม ของครูนะสำหรับครูนะครูใช้วิธีแบบนี้นะครับนักเรียนจะได้เข้าใจขึ้น4นะครับเราแยกตัวประกอบก็คือ4เกิดจาก2คูณกับ 2r แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นครูจะแยก4เป็น2คูณกันกับ2แบบนี้นะครับ2คูณกันกับ2นะครับแบบนี้ โอเคนะ x กำลัง2เกิดจาก x คูณกันกี่ตัว x คูณกัน2ตัวนะครับแบบนี้นะครับตรงกลางเป็นเครื่องหมาย บวกนะครับตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก โอเคไหม12 12เกิดจากอะไร12เกิดจาก4คูณกับ3นะครับ4คูณกับ3บางคนบอก6กับ2ได้ไหมได้นะครับก็ไม่เป็นไรบางคนเอา6กับ2ก่อนก็ได้4กับ3ก่อนก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้ว ตัวประกอบของเราจะเหมือนกันนะครับตัวประกอบของเราจะเหมือนกันไม่ต้องกังวลนะครับครูเลือก4กับ3นะครับ3เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงไว้4เกิดจาก2คูณกับ2นะครับเพราะฉะนั้น12นะครับก็จะเป็น2คูณ2คูณ3นะครับครูเขียนไป2คูณกับ2แล้วก็คูณกับ3นั่นเองนะครับโอเคนะนี่คือ12นะจ๊ะ ต่อมา x นี่นะครูขอโยงก่อนมันอาจจะเลอะนิดนึง12เกิดจากตัวนี้x ตัวเดียวถ้า x ตัวเดียวแบบนี้ก็คือ x ตัวเดียวก็เขียนมา x ตัวเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเท่ากับ0นะครับอย่าลืมเท่ากับ0เราแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับนี่คือตัวประกอบของมันนะครับจากนั้นเราจะทำการดึงตัวร่วมนะครับดึงตัวร่วมตัวร่วมก็คือตัวที่มันมีเหมือนกันมีเหมือนกันหมายความว่าพจน์นี้กับพจน์นี้มีตัวไหนที่เหมือนกันเราจะดึงออกมานะครับโอเคตัวแรกที่เหมือนกันเอาตัวเลขก่อนเนาะ ตัวเลขไหนเหมือนกัน2เหมือนกันครูกา2นี่นะพจน์ที่1กับพจน์ที่2เหมือนกันแบบนี้นะ จากนั้นครูเขียนเลข2 1ตัวแบบนี้เข้าใจไหม อะไรเหมือนกันอีก มี2ตัวที่2นี่ไง จึกครูกาตรงนี้แล้วครูก็เขียน2 1ตัวแบบนี้นะครับโอเคไหมมีอะไรเหมือนกันอีก มีอะไรเหมือนกันอีกจ๊ะ มีอะไรมี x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  มีเหมือนกันมี x อันนี้ x เหมือนกันใช่ไหมx เหมือนกันครูกาแล้วทั้งสองพจน์ครูเขียน x 1ตัวแบบนี้นะจ๊ะโอเคไหมโอเคนะ หมดยัง ดูแล้วโอ้หมดแล้วไม่มีอะไรเหมือนกันแล้วจากนั้นให้เรียนเปิดวงเล็บใหญ่ๆ1วงเล็บนะคะ เปิดเลยนะครับ ตัวพจน์แรกตัวเนี้ยที่มันไม่ถูกกามีอะไรบ้าง มีไหมเนี่ยมีนี่คือ x มีตัวเดียวคือ x ตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับเหลือ x ก็ใส่ x มาตัวแรก ทีนี้ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกใส่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ พจน์ที่2เหลืออะไรเหลือ3นะครับเหลือ3ตัวเดียวนี่ตัวนี้ก็ใส่3แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับแล้วอย่าลืมเท่ากับ0ด้วยเท่ากับ0เพราะเป็นสมการโอเคเนาะ เสร็จปุ๊บ ทีนี้ครูปรับใหม่ ตรงข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมข้างหน้ามันดูเยอะแยะมากมายนะจ๊ะครูปรับใหม่ ตรงนี้2คูณ2เป็น4 4คูณกับ x เป็น 4x นะครับแบบนี้นะครับโอเคนะนี่คือตัวแรกแล้วก็คูณกับตัวที่อยู่ข้างในวงเล็บใหญ่ก็คือ x บวก3เหมือนเดิมเท่ากับ0นะจ๊ะโอเคไหม เราได้แล้ว เรียบร้อย จากนั้นเมื่อเราแยกตัวประกอบเสร็จปุ๊บนะครับนี่เราจะใช้การแยกตัวประกอบไปใช้ในการแก้สมการอีกทีหนึ่ง จากนั้นนะครับเราจะทำการ นะครับจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0ตัวนี้ 4x เท่ากับ0กับ x บวก3เท่ากับ0นะครับแบบนี้ ย้าย4มา x ก็ย้ายมาปกตินะลูกอันนี้ก็ย้ายแก้ปกติก็จะเป็น0หารด้วย4นะครับเพราะฉะนั้น x จะได้เท่ากับ0เพราะฉะนั้นคำตอบแรกคือ x เท่ากับ0นั่นเองนะครับได้ไหม อ๋อไม่เห็น ตัวแรก x เท่ากับ0ตัวต่อมา ขออภัยมันไม่เห็นเนาะตัวต่อมา x ตัวต่อมาย้ายอะไรลูกย้าย3ก็จะเป็น x เท่ากับจาก3ย้ายมาเป็นลบ3นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะได้แล้ว x เท่ากับลบ3เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนี้คือ x เท่ากับ0กับ x เท่ากับลบ3นั่นเองโอเคเนาะนี่คือข้อที่1มาดูข้อที่2นะจ๊ะ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็จะเป็น x กำลัง2บวก6 x บวก5นะครับ 6x บวก5เท่ากับ0ทีนี้เราจะมาแก้สมการตัวนี้เราต้องแยกตัวประกอบก่อน แยกตัวประกอบก่อนถ้าเป็นแบบนี้กูจะทำแบบนี้นะครับ ดูตัวนี้กับตัวนี้นะ จะมี2จำนวนที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ เท่าไหร่ลูกได้เท่ากับ5ครับได้เท่ากับ5และจำนวน2จำนวนนั้นนะครับ บวกกันจะได้เท่ากับตัวกลางก็คือตัวกลางคือตัวนี้ก็คือ6นะจ๊ะ มีอะไรที่คูณกันแล้วได้5แล้วบวกกันแล้วได้6ก็จะมี5กับ1 5คูณ1เป็น5 5บวก1เท่ากับ6นะครับ5คูณ1เป็น5โอเคผ่าน5บวก1เท่ากับ6โอเคได้ทีนี้อันนี้ก็จะแยกเป็น2วงเล็บนะครับ2วงเล็บซึ่ง ได้แล้วตัวแปรเป็นอะไรตัวแปรเป็น x แล้วก็ใส่ x แบบนี้ทั้ง2วงเล็บไอตัวที่เราแยกไว้เนี่ยเราจะใส่ยังไง5ก็เหมือนเดิมก็เป็น5 5ก็ใส่บวก5นะครับ1ก็ใส่เป็นบวก1นะจ๊ะแบบนี้ เมื่อเราแยกตัวประกอบได้แบบนี้ปุ๊บเหมือนเดิมลูกเราจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0ตัวแรก x บวก5เท่ากับ0กับอีกตัวหนึ่งเป็น x บวก1เท่ากับ0นะครับแบบนี้x บวก5เท่ากับ0ย้ายไปก็จะเป็น x เท่ากับลบ5นะครับ x บวก1นะครับย้ายไปก็เป็น x เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนะครับก็คือลบ5กับลบ1นั่นเองนะครับเห็นไหมว่ามันจะเอามาใช้ในการแก้สมการเนาะนะครับ ข้อที่2ไปแล้วข้อที่3ดูข้อที่3 x กำลัง2ลบ9นะครับ x กำลัง2ลบ9 x กำลัง2ลบ9นะครับ กำลัง2ลบ9เท่ากับ0ด้วย ต้องเป็นสมการ ทีนี้เราจะใช้วิธีการอะไรแยกตัวประกอบตัวนี้ เราจะใช้ผลต่างกำลัง2เพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้ยกกำลัง2เราลบกับตัวเล็กนะครับแบบนี้เราใช้ผลต่างกำลัง2เราแยกเป็นเราต้องปรับก่อน ตัวแรกเป็นกำลัง2แล้วก็คือ x กำลัง2เขียนมาเหมือนเดิมนะครับ ลบกันกับ9 9 มีอะไรที่ยกกำลังสองเราได้ 9 เป็นจำนวนเต็มบวกมีอะไรเอ่ย3กำลัง2นี่เห็นไหมครูปรับแล้ว ใช้เท่ากับ0พอปรับในรูปนี้นะครับรูปนี้เสร็จแล้วนะครับมันจะแยกได้2วงเล็บนะครับ เหมือนที่ครูสอนไปครั้งที่แล้วนะครับโอเคเนาะ ตัวแรกตัวแปรตัวแรกก็คือเป็น x แล้วก็ใส่ x นะจ๊ะ ตัวหลังเป็น3เราใส่3นะครับเราใส่3แบบนี้นะครับจากนั้นใส่เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบหรืออาจจะเป็นลบกับบวกก็ได้นะครับลบกับบวกหรือบวกกับลบ ก็ไม่ต้องเสียใจนะลูกใส่อันไหนก่อนก็ได้สลับกันได้ลูกไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามันมีสมบัติสลับที่การคูณเนาะไม่ต้องซีเรียสมันเท่ากันจะใส่ลบใส่บวกก่อนก็ได้แต่คือต้องสลับกันก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เสร็จปุ๊บเมื่อเราแยกเสร็จแล้วเราจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0วงเล็บแรก x บวก3เท่ากับ0กับวงเล็บที่ 2x ลบ3เท่ากับ0นะครับแล้วก็ย้ายปกติ x จะได้เท่ากับลบ3กับ x จะได้เท่ากับ อันนี้ลบ3ย้ายมาเป็นบวก3เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบก็คือ x เท่ากับลบ3กับ x เท่ากับ3นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การ แก้สมการนะครับก็คือนะครับ การแก้สมการกำลังสองเนี่ยก็คือเราจะใช้ตัวการแยกตัวประกอบนะครับซึ่งการแยกตัวประกอบมีหลากหลายมากนะครับมีหลากหลายวิธีเนาะก็เราต้องเลือกให้มันเหมาะกับโจทย์ของเรานะครับให้มันเหมาะกับโจทย์ของเราพอเราแยกเสร็จปุ๊บได้2วงเล็บเราก็จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0แล้วก็ย้ายอันนี้ก็จะเป็นการได้คำตอบมาของการแก้สมการนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับทุกตัวนะครับที่แยกตัวประกอบนะครับก็สามารถเอาไปใช้แก้สมการกำลังสองได้หมดเลยที่สอนไปนะครับก็นักเรียนก็ต้องเลือกว่านักเรียน ว่าโจทย์ตัวนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการใช้วิธีแบบไหนนะครับโดยการสังเกตโดยอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเอาไปใช้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การคิดเลขเยอะๆนะครับที่ยกกำลังสองอย่างเงี้ยแล้วก็ลบกับอีกตัวหนึ่งที่ยกกำลังสองเลขเยอะๆอย่างเงี้ยมาดูโจทย์ข้อที่4นะครับโจทย์ข้อที่4อย่างเช่น400ยกกำลังสอง ลบกับ399กำลังสอง แบบเนี้ยเลขเยอะมากเลย ถ้ากดเครื่องคิดเลขต้องใช้ประมาณ 2-3 รอบอะนะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้ประโยชน์จากการแยกตัวประกอบเนี่ยเราจะใช้ยังไง อย่างแรกเราทวนตัวนี้ก่อน ผลต่างกำลังสองที่อยู่ในรูปนี้ a กำลังสองลบ b กำลังสองมันจะได้เท่ากับ a ลบ a บวก b กับ a ลบอะไร a ลบ b นะครับแบบนี้นะ มันก็เหมือนกันลูกตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ยกกำลังสองก็คือ a กำลังสอง ตัวนี้ ยกกำลังสองก็คือ b กำลังสองตรงกลางเป็นลบนะจ๊ะเป็นลบเหมือนกันเห็นไหม เราจะจัดรูปใหม่ให้มันอยู่ในรูปนี้ก็คือตัวหน้านี่เห็นไหมเห็นไหมตัวหน้า บวกตัวหลังนี่ก็คือตัวหลัง คูณกับตัวหน้าลบตัวหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับให้อยู่ในรูปฟอร์มนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นตัวหน้าบวกตัวหลังก็จะเป็น400บวกด้วยตัวหลังตัวหลังคือ399ถูกไหม แล้วก็คูณกับตัวหน้า ตัวหน้าทำอะไรตัวหน้าลบจ้า ลบตัวหลัง ตัวหน้าบวกตัวหลังตัวหน้าลบตัวหลังโอเคจบ ทีนี้เราคิดเลข400บวกกับ399ก็เป็น799ถูกไหมครูใส่วงเล็บไปก่อนเดี๋ยวมันต้องคูณกันนี้ คูณกับ400ลบกับ399ก็จะเป็น1นะจ๊ะแบบนี้ แบบนี้นะจ๊ะ ทีนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บ799คูณ1เราก็เอามาคูณ799คูณ1ได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่ากับ799นั่นหมายความว่า400ยกกำลัง2ลบกับ399ยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับ นี่ตัวนี้นะลบกันก็ได้เท่ากับ799นั่นเองนะจ๊ะ โอเคไหม ได้นะจ๊ะ ก็เป็นที่เคลียร์นะครับ799โอเคไหม มาดูข้อที่2กัน เดี๋ยวพักหายใจสักครู่เนาะ พักลดต้นคอเดี๋ยวระหว่างเขียนโจทย์ก็ พักหายใจนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะครับครูเอาตัวเลขน้อยลงนิดนึง ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เลขเป็นพันแล้วก็คิดได้นะลูกมันก็จะคิดง่ายขึ้นเนาะเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรมันลดทอนการคิดนะครับ มันจะสะดวกกว่าเนาะ200ยกกำลัง2ลบกับ199ยกกำลัง2ตัวแรกวงเล็บแรกก็เป็นตัวแรกตัวหน้าบวกด้วยตัวหลังก็คือ198หน้าบวกหลังคูณกับตัวข้างหน้า ลบด้วยตัวข้างหลังนะครับเห็นไหมตัวหน้าบวกตัวหลัง กับตัวหน้าลบตัวหลังนะครับแบบนี้200บวก198เป็น 398ถูกไหม โอเคนะครับบวกกันตัวนี้นะ บวกกันได้398คูณกับ200ลบกับ198เหลือเท่าไหร่เหลือ2แบบนี้นะครับ เข้าใจไหมทีนี้นักเรียนก็เอามาคูณกัน2 8 2 8 16ทด1 2 9 18 18เป็น19นะครับ19ทด1 2คูณ3เป็น6เป็น6เป็น7เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น796นั่นเองเป็นคำตอบนะครับโอเคนะเห็นไหมเราจะไม่ต้องไปยกกำลังสองอะไรเยอะแยะมาลบอีกนะครับแล้วก็แยกแบบนี้แล้วคูณกันได้เลยนะครับบวกลบกันโอเคเนาะอันนี้คือข้อที่5นะครับข้อที่5โอเคนะ ทีนี้มาดูข้อที่6ข้อที่6บ้าง ข้อที่6 156ยกกำลังสอง ลบกับ150ยกกำลังสอง เหมือนเดิมลูกตัวหน้าก่อนตัวหน้าคือ156บวกด้วยตัวหลังคือ150ถูกไหม แล้วก็คูณกับตัวหน้าก็คือ156ลบด้วยตัวหลังคือ150เห็นไหมตัวหน้าบวกตัวหลังกับตัวหน้าลบตัวหลัง นี่นะเรียกอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่156บวก150ก็จะเป็น306นะครับโอเคไหมนี่ตัวนี้ บวกกันได้ตัวนี้156ลบ150ก็จะเหลือ6นะครับแบบนี้ โอเคไหมทีนี้ นักเรียนก็จับมาคูณกัน6 6 36ใส่6ทด3 6 0เป็น0บวก3เป็น3 6 38นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 1836 นั่นเองนะครับเห็นไหม156ยกกำลัง2ลบด้วย150ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้1836นะครับแล้วก็เห็นไหมมันจะคิดง่ายกว่านะครับแล้วก็สะดวกด้วยคิดทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องคิดยกกำลัง2ยกกำลัง2แล้วมาลบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดแบบนี้เลยนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะถ้ามันเป็นเลขเยอะๆหลักพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะขึ้นนะลูกใช้วิธีนี้สะดวกกว่านะครับใช้วิธีนี้สะดวกกว่า ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ10คาบนี่คือคาบที่10เนาะ EP ที่10ของคณิตศาสตร์ม.2 พื้นฐานนะครับ ครูก็ได้รับมอบหมายมาสอน3คาบสุดท้ายนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีอาจารย์ท่านอื่นๆหรือมีครูท่านอื่นๆมาสอนเนาะก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับในรายวิชานี้นะครับทีนี้เนี่ยครูอยากจะบอกว่าครูจะยังไม่ให้แบบฝึกหัดเนาะใน3คาบสุดท้ายนี้นะครับจะไม่ได้ให้ ก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนนะครับทบทวนเนาะตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่แรก เพราะว่าเราจะสอบกลางภาคกันแล้วนะครับรวมถึงวิชาอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่วิชาครูวิชาเดียวนะก็ มันอาจจะมีงานมีอะไรเยอะนะครับก็อยากให้นักเรียนเคลียร์ตัวเองเนาะแล้วก็ เตรียมตัวสอบนะครับแล้วก็วันที่1กุมภานี้นะครับ1กุมภานี้นะครับคือวันจันทร์เนาะก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับหลังจากหยุดมานานนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะครับก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับมีอะไรมาคุยกันเนาะอาจจะไม่เข้าใจตรงไหนหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็กลับมาคุยกันได้นะครับกลับมาคุยกันแต่สิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องคือเตรียมตัวสอบนะครับเดี๋ยวเราก็จะสอบกันแล้วนะครับก็อยากให้นักเรียนเตรียมตัวเนาะ ไม่ใช่เฉพาะวิชาครูลูกมีหลายวิชาที่เราเรียนมาเราก็ต้องสอบเหมือนกันเนาะก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วค่อยเจอกันวันที่1กุมภาพันธ์นะครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ